อ้าวสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrayHat Channel และช่อง My Style My Life นะครับ แล้ววันนี้มาอยู่ผมที่ห้างเดอะพรอมานาดนะครับ แล้วเขาก็มีงานไดโนเสาร์ใช่ ผมจะเข้าไปดูไดโนเสาร์แต่ว่า ผมสงสัยอาจจะมาเร็วไป เพราะประตูมันไม่เปิดใช่ ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเปิดแบบทั้งวีทั้งวันไงเออให้เข้ามาดูได้จนถึงสิ้นเดือนนี้ แต่พอมาถึงก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ ผมจะโฟกัสให้ดูแทนแล้วกันนะ ไง คอยาว สัตว์กินเนื้อไดโนเสาร์ สู้กัน แล้วก็ปื๊ดไปด้านนี้ ไง อารมณ์ประมาณนี้พอใจแม่ดูจากภายนอก แล้วก็คอยาวปื๊ด แล้วก็มีตัวยิบย่อยอยู่ฟากกันโน้น นะเห็นนะตัวยิบย่อย ก็อารมณ์จะประมาณนี้แหละ และที่แน่ๆที่ผมเพิ่งเห็นนะ นี่เลย จุดจำหน่ายบัตรใช่ การจะเข้าไปดูจะต้องซื้อบัตร อืม ตอนแรกก็นึกว่าไม่ซื้อหรอกเห็นว่าแปะไว้ ว่าจะให้เข้าไปดูไอ้ตัวเคลื่อนไหวก็ต้องเสียเงินสองร้อยอะไรสักอย่างเลยนะ ก็คือคุณเสียสองร้อยเพื่อมาดูไอ้ ไดโนเสาร์แค่เนี้ย นะ